ครับเพื่อนๆ มื้อนี้ มาท่องเที่ยว ถ้ำนาคา เพิ่งจะเริ่มทางเริ่มต้นก็หายใจ <laughs> หายใจแห้งแล้ว <laughs> นี่ครับ นี่นะครับมีทางขึ้นด้วยครับเด้อ
ได้อยู่
ทางขึ้น ค่อนข้างจะร่มรื่นอยู่ครับสองฝั่ง แต่ว่า ต้องมีไกด์นำทางนะครับเด้อมาลงทะเบียนก่อนเนาะ เอามาลงทะเบียนก่อน นี่ก็มาไหว้ศาล ไหว้ศาลเนาะ โอ้ยบ่ได้เอาดอกไม้ บ่ได้หยิบ ไหว้ศาลก่อนเนาะครับเนาะ
ไปเรื่อยๆเนาะ ไป
ว่าง่ายครับผม <laughs> พอแบกแล้ว <laughs> โอ้ ระยะทาง สูงชัน ต้องระมัดระวัง นี่ขึ้นมาก็พากันลงแบบมาแต่เช้า ลักษณะทางแบบนี้ครับ สองฝั่งก็จะเป็น ป่า ก้อนหินนะครับ ทาง ครับเพื่อนๆ adventure เด้อมื้อนี้บ่ได้อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาโอ้คุณพากันลงมาแล้วคุณ 50,000 50,000 บ่ <laughs> ไป โอ้สู้ๆครับ โอ้ระยะทางสูงชันใช่ไหมครับเนี่ย โอเคโอเค เริ่มหายใจทางเหงือกแล้ว <laughs> ฮะ แม่ <laughs> เพื่อนเพื่อน เอเวนเจอร์อะไรมื้อนี้ ฝรั่งเพิ่นก็มัก โอ้หินเต่าครับข้างใน สวยงาม สวยงาม
Turtle, yeah, giant turtle.
หินเต่าขนาด
น้ำกรดไอ้ไก่ไปโลด
โอ้หินนี่สมบูรณ์ขนาด หินหลายปีขนาดเนาะอันนี้เนาะ รุ่นต่อรุ่นเพื่อนอันนี้เนาะ บ่
เป็นหมื่น
เป็นบุญตาที่ได้มาบัดนี้ <laughs> จุดเอ ที่เพิ่น ติดไว้นี่เพื่อว่าเฮาถึงจุดใดแล้วเพื่อเกิดเป็นหยังขึ้นมานี่เฮา เพิ่นสิได้รู้ว่าเฮาอยู่จุดใดเนาะ มีซอยเหลือได้ทัน พิชิตจุดหนึ่ง เดี๋ยวเป็นมาตั้งแต่6 โมงแล้วกัน โอ้ เหงื่อแตกเหงื่อแตนพระ <laughs> สู้ๆเด้อพระครู <laughs> ไป ไป โอ้ โอ้ สูงอยู่เด้เพื่อนๆ ว่าเบิ่งทาง ก็ ไปครับเพื่อนๆวัยรุ่นบ่เมื่อยเลยนะวัยรุ่น โอ้ นี่ครับ อันนี้78โอ้เก่งแท้
28ค่ะ 28
โอ้แข็งแรงแข็งแรงครับ
นะคะ28เป็นอะไร
อันนี้40 40หายใจหอบแล้ว
ลายต้องได้
แข็งแรงมากเลย
ยังไม่ชีเลย
อาม่า78แข็งแรงขนาด
82
โอ้
อาม่า82
โอ้คุณยายเก่งเถอะ สู้ๆคุณยายสู้ๆ <laughs> โอ้คุณยายมันเก่งนะ ครับ
ขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลย
จุดสี่นี่ครับ เริ่มหายใจทั้งเหงือกกันละ
อะไรอ่ะ
แว่นลน
มือเพียใหญ่น่ะถึงบนล่ะ
งูแล้วว่ะวิว เราว่าวิวงาม
ขึ้นไปแห้งสิงาม
<laughs> ครับ มาถึงจุดดีแล้ว ดีครับ ไป โอ้ ไป
น่าใช่แล้วน้องโบคุณ ไปใกล้กัน
Very strong ฟังเสียงหายใจเลยครับ หายใจทั้งเหงือก สบายจริง ครีเอเตอร์ตัวน้อยๆ
เรียว
ระวังลื่น ไปลาสู้ๆ <laughs> ไหวปะล่ะ เสียงส่วนใหญ่บอกว่าให้พัก
Easier coming down.
ฮะ
Coming down easy.
Easy.
Going down.
พักก่อนเด้อ
One way down, easy.
เดี๋ยวลานพัก ลานพัก
เรียกเปิด
ถึงจุดอีแล้วครับเพื่อนๆ นั่งพักเหนื่อยเด้อ นั่งพักเหนื่อย
น้ำกัน
สู้ๆครับ
อะไรก็ยิ่งนะน้ำนั่งเหลือหรอก พี่โอ
ทางเริ่มจะราบเรียบแล้ว เป็นโขดหิน ทางเป็นโขดหินโอ้ อันนี้ก็ บ่ค่อยปานใด คือจังทางไปหน้าบ้านเฮานี่แหละ <laughs> แต่ว่าอันนี้ ทางขึ้นมาต้อง ไต่บันไดขึ้นมา <sighs> เพื่อนๆที่จะมาเที่ยวเนาะ ต้องซ้อม <laughs> ต้องฟิตร่างกายไว้ก่อน การหายใจเนาะ การหายใจแล้วก็กล้ามเนื้อขาต้องแข็งแรง ที่สำคัญเวลาขึ้นมาก็ต้องมีน้ำดื่ม ลูกอม ยาหมองยาหอมยาดม พกมากับกระเป๋าเป้ ใส่กางเกงที่มันหลวมๆนะครับเนาะ ไม่ต้องฟิตมาก <laughs> เพราะว่าใส่กางเกงประเภทยีน ทำให้หนักได้เลยครับเวลาเมื่อยๆ <laughs> มันหนักขึ้นหนักขึ้นนะ ต้องใส่แบบเบาๆสบายนะครับเนาะ กางเกงผ้าร่มแบบนี้ มาพัก จุดพัก ไหว้ขอพร บริวารเพิ่น
อะไรเกือบมีการ
แหลมๆนะ เพื่อนๆ เป็นบุญตาที่ได้มาเห็นเนาะตั้งจิตอธิษฐานขึ้นมาเด้อ
ตรงนี้
อันนี้เศียรเพิ่นเนาะครับเนาะ ระยะทาง 1,000 เมตร เพื่อนทางสูงชันเลยเด้อครับ นี่เริ่มเห็นเป็นเกตนะครับเพื่อนๆ วัยรุ่น วัยรุ่นบ่มีหอบ เพิ่นลงมาแล้วเพิ่นมาแต่เช้า สวยงามนะครับ ถ่ายให้เห็น รูปร่างกายครับอันนี้ทางลัด ทางจะแคบไปหน่อยนึง โอ้เก่งนะหนุ่มน้อย อู้ นี่ก็เจ้าพัก น้ำ หน้าบ้าน ไปไหน ไปไหน คุ้มค่าวะ ไป เอ้ามีน้ำอยู่สบอกว่าคือสั้นจังสั้น
ว่าเดี๋ยวจะมาอยู่
โอ้
มีของน้ำมันได้มีสิ่งบ่จะว่า
Amazing คักบ่มีแตะหม่องพักเนาะ เป็นเกตเป็นเกตอยู่ครับเพื่อนๆ มาถึงจุด F พอดี จุด F เป็นเกตคล้ายๆอันเกตพญานาคแต่ว่าเป็นก้อนหินสะสม นะครับ สะสมหลายๆก้อน นะครับ โอ้สวยงามเลยนะครับนะ จุด F วัยรุ่น ถึงถ้ำจีแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ มีเจ้าหนูพร้อม นะครับ สวยงามนะครับ เป็นคล้ายๆเกล็ด คล้ายๆเกล็ดนะครับเพื่อนๆ สวยงามนะครับนะ ไปอีกนะครับเด้อ ไปอีก อันนี้ก็สวยงามครับ จุดถ่ายรูป
ลงมาในกล้อง เห็นเนาะ
จุดถ่ายรูปเพื่อนๆ สวยงามนะ เป็นช่อง คนบังได้ครับเพื่อน ไกด์เพิ่นก็แนะนำดีมากๆ นะครับ โอ้ ใกล้สิฮอดสูงสุดแล้วจ้ะ ภูลังกา ครึ่งหนึ่งแล้ว ใกล้นะครับ สวยงามมาก